ต้องมาดูครับว่าวันนี้พี่เจ๋งจะพายูไนเต็ดเนี่ยเอาชนะในบ้านได้หรือเปล่า เพราะว่าความกดดันอะไรต่างๆเนี่ยมันถาโถมไปที่ยูไนเต็ดครับนะฮะเนื่องจากว่าผลงานดีนะนะเวลาเจอทีมใหญ่เก่งเหลือเกินนะใครจะไปคิดว่าการเจอลิเวอร์พูลนะฮะจะยังเสมอได้ใครคิดว่าการเจออาร์เซนอลจะเสมอได้แล้วชนะจุดโทษด้วยนะฮะไม่มีใครคิดครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็ไม่มีส่งนะฮะแมนยูจะเป็นแบบเนี้ยเวลาเจอกับทีมเล็กแล้วแล้วเล่นไม่ดีเวลาเจอทีมใหญ่เล่นดีวันเนี้ย นะโมเมนตัมเริ่มกลับมาจะเล่นไม่ดีอีกหรือเปล่านะฮะไปดูพี่เจ๋งอโมริมกันนะครับโอ้โหวันนี้ต้องบอกว่านะแบ็กซ้ายตัวเก่งอย่างเอ่อดีโก้ดาโลเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บนะไม่ใช่บาดเจ็บสิติดโทษแบนไม่ได้ลงนะครับต้องบอกว่าโหช่วงหลังนี่เทพเลยนะไร้ตัวตนนะดาโลเผาหูนะใส่ลิเวอร์พูลบัดนั้นเนี่ยผมจำติดตาเลยนะครับนะเรียกได้ว่าช่วงหลังเล่นดีจริงๆเขาสามารถเล่นแบ็กได้เล่นปีกได้นะครับตอนนี้พอติดโทษแบนไปก็เป็นมาเลเซียแล้วมาเลเซียมัน นะมันก็เหมือนว่าไข้หวัดลมๆแรงๆนะฮะขวามาซาราอุยนะครับนะทางด้านเซนเตอร์สามตัวมาติเนสเดลิกกับโยโรนะครับผู้รักษาประตูโอนาน่ามันน่าสนใจตรงที่เกมลุกครับเกมลุกวันนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านของบูโน่กัปตันทีมนะฮะมีอามัดเยโรนะครับมีเจโชเซิร์กเซ่นะครับนะกองกลางก็เป็นทางด้านของอีริกเซนกับคาซิมิโร่ก็คือชุดเดิมๆที่ฟอร์มไม่ดี ไม่ได้แปลกไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเลยแค่เปลี่ยนผู้จัดการทีม นะครับต้องมาดูว่าโอ้โหความกดดันที่มันถาโถมแมนยูจะเอาชนะใจแฟนบอลได้หรือเปล่าเพราะว่าแฟนบอลคาดหวังสูงนะ คาดหวังมากกว่าคำว่าชนะนะครับนี่คือนะฮะเซาท์แฮมป์ตันดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปดูเซาท์แฮมป์ตันให้เซาท์แฮมป์ตันก็เป็นลูกผีเหมือนกันนะไม่ใช่ลูกคนเหมือนกันนะฮะเด็กผีก็ลูกผีไม่มีใครเป็นลูกคนสักทีมนะฮะเซาท์แฮมป์ตันเพิ่งฟอร์มดีในในแมตช์ที่แล้วนะครับเขาเอาชนะสวอนซีได้กับมันทีมต่ำกว่าบอลถ้วยนะฮะในลีกเองเขาก็เป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะไม่เอาอ่าวเหมือนกันนะฮะผมดูจากแนวรุกของเขาเป็นเด็กหมดเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเฟอร์นันเดสนะฮะเขาเรียกว่าอะไร playmaker ชาวโปรตุเกสนะครับอายุเพียงแค่เท่าไหร่ยี่สิบกว่าปีเองนะยี่สิบปีด้วยซ้ำนะครับอีกกองหน้าอีกคนหนึ่งครับดิบลิงนะครับดิบลิงก็เป็นนักเตะอังกฤษนะฮะอายุสิบแปดปีนะครับส่วนอีกคนหนึ่งเป็นซูลามาน่านะครับเป็นนักเตะจากกาน่าอายุยี่สิบสองปีครับนะนี่คือแนวรุกของเขาประสบการณ์น้อย นะไม่รู้ว่าจะเจาะแมนยูได้หรือเปล่าแต่เมื่อดูไปที่กองกลางเนี่ยเขาเรียกว่าแน่นปึ๊กเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอุโกชุกวูนะครับเป็น playmaker จากเชลซีนะครับนะนะไม่เชิง playmaker เป็นเบอร์แปดจ๋าๆนะเล่นรับได้เล่นรุกได้ box to box ได้นะครับตอนนี้ก็ไปอยู่ซ้ำตันมีอาริโบนะครับมีทางด้านของแมนนิงแล้วก็คายวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับแดนกลางน่าจะดีหน่อยแต่ว่าแดนหลังเนี่ยนะใช้ระบบเดียวกันสามตัวนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะฮะแมนยูได้เปรียบอยู่แล้วได้เปรียบเยอะมากๆแต่เมื่อผมเจาะลงไปที่สถิตินะ แมนยูเนี่ยห้านัดการแข่งขันที่ผ่านมาแมนยูทำได้เพียงแค่สามประตูทำประตูได้น้อยมากนะนะแล้วก็เสียประตูมาสิบนัดติดแล้วนะแมนยูอะนะครับถึงจะยันเสมอลิเวอร์พูลจะเสมอชนะได้แต่สถิติไม่สวยนะเมื่อเทียบกับทางด้านของเซาแธมป์ตันแล้วเนี่ยนะครับห้าแมตช์ที่ผ่านมาเขาทำได้สี่ประตู นะไม่ดีเหมือนกันแต่แต่ก็เยอะกว่าแมนยูอะนะแต่ก็เยอะกว่าแมนยูแล้วก็ทางด้านของผู้รักษาประตูของเขานะครับอารอนแรมเดลก็เป็นผู้รักษาประตูที่ติดอันดับการเซฟอันดับสามของพรีเมียร์ลีกอะนะคือแมตช์หนึ่งเซฟสี่ครั้งกว่านะครับเพราะว่ามันมันมันโดนถาโถมอยู่แล้วนะมันก็เป็นธรรมดาของทีมนะระดับนี้ก็เซฟบ่อยเป็นธรรมดาสำหรับตัวผมเองดูดีกว่าบทวิเคราะห์วันนี้ ผมผมมองว่าเชลซีเพื่อนรักมันสะดุด แมนยูก็คงทำไม่ได้ดีกว่านะ ล้อเล่นนะครับเอาจริงๆวิชาการผมมองว่าแมนยูเนี่ย ถึงวันนี้ถ้าจะเก็บสามแต้มในโอลด์แทรฟฟอร์ดก็เป็นสามแต้มที่ยากที่เหนื่อย เซาแธมป์ตันก็รู้อยู่แล้วเขาไม่มาเปิดเกมแรกมั่วซั่วหรอก นะครับนะเป็นแมนยูต่างหากที่ถ้าเปิดเกมไปมั่วซั่วโดนสวนกลับมาปึ้งหงายท้องเหมือนกันนะนะผมเชื่อว่า passion ของพี่เจ๋งอโมริมเนี่ย น่าจะ ทำให้แมนยูแค่เก็บสามแต้มแต่ไม่ต้องมาชนะใจแฟนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะที่จะไม่ชนะใจแฟนๆสำหรับแมนยูเนี่ยก็มีสูงนะครับแล้วไม่แน่นะครับนะฮะฟอร์มดีๆมาใช่ไหมพอมาเจอทีมระดับเนี้ยก็เหมือนเดิมฮะนะอาจจะไม่ชนะก็ได้นะครับผมมองว่าสำหรับผมนะผมชอบเซาท์แฮมป์ตันนะส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับอิฟสวิตเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนมันเป็นเป็นคู่การแข่งขันที่ผมชอบมากๆนะครับในครอบครัวเราเจอกันครับรวมถึงโครงการต่างๆด้วยนะ